ผอ.อานันต์ครับ ท่าน สมมาตรครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตแปด ท่านคณะศิษย์มีครูได้มา ร่วมในพิธีครั้งนี้นะครับ เอ่อขออนุญาตในครั้งนี้ก็คงชัดเจนอยู่แล้วแต่ก็ตามครับผมเองตัวผมเองนั้นคงมา นำในเรื่องของว่าเคยเป็นศิษย์มีครู เมื่อก่อนนี้นะครับอยู่ที่บ้าน เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับได้ก็ได้มีอาจจะเติมมาจากสายอาจารย์ของเขา ได้ ตระหนักนะครับ เรามี ดูเป็นเทิดไว้เหนือสิ่งใด ต่างประเทศ ในในฐานะที่พระองค์ท่านมอบ
ที่ในการ รับการเสนอชื่อนะครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอนำเรียน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะประธานการแถลงข่าวนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาท่านผอ.อนันต์ กัลปะนะคะ